สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับจ่าอ๊อฟศิลานะครับ มาส่งมอบรถสวยๆอีกหนึ่งลำนะครับ ลูกค้าแฟนเพจของเรานะครับ เดินทางนะครับ มาจบเงินสดนะ มารับตัวรถสวยๆไปเนี่ยนะครับ จอดรอข้างหลังแล้วนะ คันนี้บอกเลยนะ โคตรสวย รถโคตรสวยนะครับ มือเดียวป้ายแดงน็อตไม่ขยับนะครับ คันที่เราจะมาส่งมอบให้ลูกค้าวันนี้ก็คือนะครับ Toyota Hilux Vigo นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Prerunner Smart Cab นะครับ ยกสูงโรงงานแคปเปิดได้ ปี สองพันสิบเอ็ด เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ตัว G Good นะ ตัวท็อปสุดเลยนะครับ ลูกค้าแฟนเพจเดินทางมารับตัวไป เดี๋ยวเราจะพาไปคุยกับลูกค้ากันนะครับว่าสาเหตุนะครับที่ลูกค้าได้เดินทางมาซื้อรถกับเราเพราะอะไรลูกค้าเดินทางมาถึงแล้วนะครับเนี่ยสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับ
เดี๋ยววันนี้นะครับมารับตัวรถสวยๆไปนะ
ครับผม
คันนี้บอกเลยโคตรสวยจริงๆนะสวยมาก
ครับผม
เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ ก็ขอสอบถามก่อนนะว่าอ่าเพราะอะไรนะครับทำไมถึงได้ตัดสินใจเดินทางเข้ามาซื้อรถกับเราครับ
ผมผมผมดูตามติดตามนานแล้วครับ
อ่า
แต่ออฟศิลาเนี่ยผมก็เลย
ครับ
ดูการรีวิวขายคันนั้นคันนี้ผมก็เลยอ๋อ
ครับ
ขายตรงตรงเป๊ะ
อ่า
จะจะอะไรก็ผมก็ตัดสินใจนะครับชอบนี่ใจอยู่แล้วก็เลยเข้ามาซื้อเลยครับผมครับผม
ครับ อ่า อ่าแฟนเพจตัวยงนี่เอฟ
ครับ
ซี ตัวยงเลยนะ น่ารักมากๆนะครับ แล้วข้อมูลนะครับ ข้อมูลที่เราดูในเว็บในเพจต่างๆนะครับ แล้วพออ่าพอมาเห็นสภาพรถจริง เหมือนที่เราคาดหวังไว้ไหม
โอ้เป๊ะเลยครับพี่
เป๊ะเลยเนาะตรงปกเนาะ
ครับผมครับ ตรงนี้ครับผมครับผม
ตรงปกอันนี้มาแบบมาแบบไม่ลองขับด้วยนะ
ผมมาจาก ผมมาจากไม่ไม่ไม่ได้สอบครับครับผม ชอบเลยครับ
นี่มาแบบไม่ลองเลยนะ มา อันนี้เพิ่งมาจากไหนนะเพิ่ง
มาจากทุ่งนาผม
ทุ่งนา <laughs> น่ารักจริงๆนะครับในแฟนเพจของเรา อ่า แล้วถามอีกเรื่องนะครับพี่
ครับ
เรื่องราคา อันนี้คือ คือเรื่องราคา ตรวจสอบราคาเช็คราคามาหลายที่ไหมเอาบอกบอกตรงๆเลยพูดตรงๆเลย
ผมเช็คมาหลายที่ครับ
อืม
ที่นี่ถูกกว่าครับผม
ถูกกว่าแน่นอน
แน่นอนครับผมครับ
รุ่นนี้นะ รุ่นนี้ตัวนี้สเปคนี้ ราคาต่ำกว่าที่อื่นประมาณเท่าไหร่ บอกได้เลย บอกบอกแฟนเพจเราได้เลย
โอ้ ผมดูที่อื่นประมาณสามสามกว่านะครับ
สามแสนกว่านะ
ครับครับผมครับ
แต่คันนี้คันนี้พี่ซื้อเท่าไหร่ เอาบอกราคาหน่อย
สองเก้าเก้าครับผม
สองเก้าเก้านะครับ
ครับ
อันนี้คือราคาซื้อขายส่วนต่างประมาณสี่ห้าหมื่นได้
ครับผม
สำหรับรถคันนี้รุ่นตัวนี้
ครับ
คุ้มไหมพี่กับเงินสดที่เราจ่ายมาวันนี้คุ้มไหมคิดว่าคุ้มไหม
โอ้ยผมก็ว่าคุ้มไปแล้วครับ
ห่วย คุ้มคักเนาะ
<laughs> ครับผมครับ <laughs> ครับผม
โอเคนะครับนี่นะ เป็นเหตุผลคำยืนยันเองของลูกค้าเราโดยตรงเลยครับเราซื้อขายกันแบบนี้นะครับบรรยากาศของเรานะอ่านะครับเดี๋ยวขอฝากไว้หน่อยนะครับสำหรับสมาชิกท่านใดนะครับ
ครับ ครับ
ที่ต้องการรถยนต์มือสองนะครับ คุณภาพดีราคาถูกนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทรนะ ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า แปด เจ็ด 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 นะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า แปด เจ็ด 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 นะครับ จ่าอ๊อฟศิลา มีรถสวยๆ คุณภาพดีราคาถูกรอทุกท่านอยู่ครับ ขอบคุณมากครับ